เรื่องนายนันทิยะ ได้ยินว่าในกรุงพาราณสี มีบุตรแห่งตระกูล ซึ่งถึงพร้อมด้วยศรัทธาคนหนึ่งชื่อนันทิยะ เขาได้เป็นผู้สมบูรณ์ด้วยศรัทธาบำรุงสงฆ์แท้ อนุรูปแก่มารดาบิดาเทียว ครั้นในเวลาที่เขาเจริญวัย มารดาบิดาได้มีความจำนง จะนำธิดาของลุงชื่อว่าเรวดี มาจากเรือนอันตรงกันข้าม แต่นางเป็นคนไม่มีศรัทธา ไม่มีการให้ปันเป็นปกติ นายนันทิยะจึงไม่ปรารถนานาง ทีนั้นมารดาของเขากล่าวกับนางเรวดีว่า แม่เจ้าจงฉาบทาสถานที่นั่งของภิกษุสงฆ์ แล้วปูลาดอาสนะไว้ในเรือนนี้ จงตั้งเชิงบาตรไว้ ในเวลาภิกษุทั้งหลายมาแล้วจงรับบาตรนิมนต์ให้นั่ง เอาธรรมกรกกรองน้ำฉันถวาย แล้วล้างบาตรในเวลาฉันเสร็จ เมื่อเจ้าทำได้อย่างนี้ก็จักเป็นที่พึงใจแก่บุตรของเรา นางได้ทำอย่างนั้นแล้ว ต่อมามารดาบิดาเล่าถึงความประพฤติของนางแก่บุตรว่า นางเป็นผู้อดทนต่อโอวาท เมื่อเขารับว่าดีละ จึงกำหนดวันแล้วทำอาวาหะมงคล ครานั้นนายนันทิยะกล่าวกับนางว่าถ้าเธอจักบำรุงภิกษุสงฆ์และมารดาของฉัน เมื่อเป็นเช่นนี้เธอก็จักได้พัสดุในเรือนนี้ จงเป็นผู้ไม่ประมาทเถิด นางรับว่าดีละ แล้วทำทีเป็นผู้มีศรัทธาบำรุงอยู่2-3 วัน จนคลอดบุตร2 คน มารดาบิดาแม่ของนายนันทิยะได้ทำกาละแล้ว ความเป็นใหญ่ทั้งหมดในเรือนก็ตกอยู่แก่นางเรวดีนั้นคนเดียว จำเดิมแต่มารดาบิดาทำกาละ แม้นายนันทิยะก็เป็นมหาทานบดี เตรียมตั้งทานสำหรับภิกษุสงฆ์ และเริ่มตั้งค่าอาหารแม้สำหรับคนกำพร้าและคนเดินทางเป็นต้น ไว้ที่ประตูเรือน ในการต่อมาเขาฟังพระธรรมเทศนาของพระศาสดา กำหนดอานิสงส์ในการถวายอาวาสได้แล้ว ให้ทำศาลาสี่มุข ประดับด้วยห้องสี่ห้อง ในมหาวิหารในป่าอิสิปตนะแล้ว ให้ลาดเตียงและตั่งเป็นต้น เมื่อจะมอบถวายอาวาสนั้นได้ถวายทานแก่ภิกษุสงฆ์ มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข และถวายน้ำทักษิโณทกแด่พระตถาคต ขณะนั้นปราสาททิพย์สำเร็จโดยรัตนะเจ็ดประการ สมบูรณ์ด้วยหมู่นารี มีประมาณ12 โยชน์ในทิศทั้งปวง เบื้องบนสูงประมาณ100 โยชน์ ผุดขึ้นในเทวโลกชั้นดาวดึงส์ พร้อมด้วยการตั้งน้ำทักษิโณทกในพระหัตถ์ของพระศาสดาทีเดียว ภายหลังวันหนึ่งพระมหาโมคคัลลานะเถระ ไปสู่ที่จาริกในเทวโลก ยืนอยู่แล้วในที่ไม่ไกลจากปราสาทนั้น ถามเทพบุตรทั้งหลายซึ่งมาสู่สำนักของตนว่า ปราสาททิพย์เต็มด้วยหมู่นางอัปสรนั่นเกิดแล้วเพื่อใคร พวกเทวบุตรเมื่อจะบอกเจ้าของวิมานแก่พระเถระนั้นจึงกล่าวว่า ท่านผู้เจริญวิมานนั่น เกิดแล้วเพื่อประโยชน์แก่บุตรคฤหบดีชื่อนันทิยะ ผู้สร้างวิหารถวายพระศาสดาในป่าอิสิปตนะ ฝ่ายหมู่นางอัปสรเห็นพระเถระนั้นแล้ว ลงจากปราสาทกล่าวว่า ท่านผู้เจริญพวกดิฉันเกิดในที่นี้ ด้วยหวังว่าจักเป็นนางบำเรอของนายนันทิยะ แต่เมื่อไม่พบเห็นนายนันทิยะนั้น เป็นผู้ระอาเหลือเกิน ด้วยว่าการละมนุษยสมบัติ แล้วถือเอาทิพยสมบัติก็เช่นกับการทำลายถาดดินแล้วถือเอาถาดทองคำฉะนั้น พระผู้เป็นเจ้าพึงบอกเขาเพื่อประโยชน์แก่การมาณที่นี้ด้วยเถิด พระเถระกลับมาจากเทวโลกนั้นแล้ว เข้าไปเฝ้าพระศาสดาทูลถามว่า พระเจ้าข้าทิพยสมบัติย่อมเกิดแก่บุคคลผู้ทำความดี ที่ยังอยู่มนุษยโลกนี้นี่เองหรือหนอแล พระศาสดาตรัสว่าโมคคัลลานะ ทิพยสมบัติที่เกิดแล้วแก่นายนันทิยะในเทวโลก อันเธอเห็นเองแล้วมิใช่หรือ ไฉนจึงถามเราเล่า พระมหาโมคคัลลานะ ทูลถามว่าทิพยสมบัติเกิดได้อย่างนั้นหรือพระเจ้าข้า ลำดับนั้นพระศาสดาตรัสกะพระเถระนั้นว่า โมคคัลลานะเธอพูดอะไรนั่น เหมือนอย่างว่าใครๆยืนอยู่ที่ประตูเรือน เห็นบุตรพี่น้องผู้ไปอยู่ต่างถิ่นมานาน กลับมาแต่ถิ่นที่จากไปอยู่ พึงมาสู่เรือนโดยเร็วบอกว่าคนชื่อโน้นมาแล้ว เมื่อเป็นเช่นนั้นพวกญาติของเขาก็ยินดีร่าเริงแล้ว ออกมาโดยขมีขมัน พึงยินดียิ่งกะผู้นั้นว่าพ่อมาแล้วพ่อมาแล้วฉันใด เหล่าเทวดาต่างถือเอาเครื่องบรรณาการอันเป็นทิพย์10 อย่าง ต้อนรับด้วยคิดว่าเราก่อนเราก่อน แล้วย่อมยินดียิ่งกะสตรีหรือบุรุษ ผู้ทำความดีไว้ในโลกนี้ซึ่งละโลกนี้แล้วไปสู่โลกหน้า ฉันนั้นเหมือนกัน ดังนี้แล้วได้ทรงภาษิตพระคาถาเหล่านี้ว่า จิรัปปวาเสปุริสังดูระโตโสทิมาคตัง ยาเตมิตตาสุหัตชาจะ อภินันดันติอาคตัง ตะเทวะกตะปุญญัมปิอัสมาโลกาปรังคตัง ปุญญานิปฏิคันหันติปิยังยาเตวะอาคตัง ญาติมิตรและคนมีใจดีทั้งหลายเห็นบุรุษผู้ไปอยู่ต่างถิ่นมานาน มาแล้วแต่ที่ไกลโดยสวัสดี ย่อมยินดียิ่งว่ามาแล้วฉันใด บุญทั้งหลายก็ย่อมต้อนรับแม้บุคคลผู้กระทำบุญไว้ ซึ่งไปจากโลกนี้สู่โลกหน้า ดุจพวกญาติเห็นญาติที่รักมาแล้ว ต้อนรับอยู่ฉันนั้นแล